ภาวะขี้หูอุดตัน ทุกคนล้วนมีขี้หู อย่างไรก็ตามความรู้สึกว่าขี้หูเต็มรูหู มีของเสียไหลออกมาจากหู หรือฟังอะไรไม่ค่อยได้ยินในบางครั้ง ทั้งหมดนี้อาจเป็นอาการของภาวะขี้หูอุดตัน ปัจจัยที่เสี่ยงก่อให้เกิดภาวะขี้หูอุดตัน คนที่ใส่หูฟังหรืออุดรูหู มักจะเกิดขี้หูอุดตันได้ง่าย คนที่ชอบใช้สำลีปั่นหู หรือเอาอะไรแยงรูหู มักจะเกิดขี้หูอุดตันได้ง่าย ผู้สูงอายุและคนที่เกิดความพิการทางจิต มีสิทธิ์เกิดการสะสมของขี้หูง่ายกว่า คนบางคนมีรูหูที่มีรูปทรงในแบบที่ทำให้ร่างกายยากจะขับขี้หูออกมาง่ายๆ ตามวิธีธรรมชาติ วิธีการตรวจดูว่ามีขี้หูอุดตันหรือไม่ วิธีดีที่สุดในการตรวจก็คือไปพบแพทย์ แต่สามารถลองตรวจด้วยตัวเองก่อนได้ อาการ มีความรู้สึกแน่นรูหู หรือความรู้สึกเสมือนว่ารูหูถูกอุดไว้ และรู้สึกเหมือนคันในรูหู มีเสียงดังในหู หรือที่เรียกว่าหูอื้อ มีอาการปวดหู อาจสังเกตเห็นของเหลวที่ดูเหมือนขี้ผึ้งไหลออกมาจากหูที่มีขี้หูอุดตัน มีกลิ่นเหม็นจางๆเล็ดลอดออกมาจากรูหู ถ้าปวดรูหูอย่างมาก มีไข้หรือของเสียที่ไหลออกมา มีหน้าตาหรือกลิ่นเหมือนน้ำหนอง ควรไปพบแพทย์เพื่อให้แน่ใจว่าหูไม่ติดเชื้อ การป้องกัน การใช้อุปกรณ์อย่างสำลีปั่นหูหรือกิ๊บติดผม จะเป็นการดันขี้หูเข้าไป และอาจทำให้เกิดการติดเชื้อหรือปัญหาอื่นๆด้วย การใช้อุปกรณ์ยังอาจทำให้เยื่อแก้วหูทะลุ และนำไปสู่การติดเชื้อหรือสูญเสียการได้ยิน ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับทางเลือกของการรักษา หากไม่สามารถเอาขี้หูออกเองได้ หรือประสบปัญหาอื่นเช่น สูญเสียการได้ยิน ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเวชธานี